สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับช่องหัวปักชาแนลแล้ววันนี้เราก็จะมาทำตัวให้แข็งที่สุดเลยนะ ด้วยการซื้อเกราะแบบเบิ้ลๆ
ใช่
โดยวันนี้น้องสแตมก็จะมากับอาอาชีพอะไร
นักการตบฟ้าผ่าขั้นยอด
อาชีพนี้คือเขาจะหาเงินได้เยอะนะ เราจะเตรียมตัวหาเงินกันแบบเยอะๆเลย แล้วเดี๋ยวเรามาทำตัวให้แข็งกันนะ ดูว่าบอสเทล่ากับเราใครจะแข็งกว่ากัน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย
ใครอยากไปเทตี ใส่ก่อนเลยเหรอ
เดี๋ยวทำการอัปเกรดตัวเองเลย เอาเกราะมาเรียงเลยไหม เจ็ดชิ้นก่อน เอา
เอาเลยนะ
เจ็ดชิ้น
ใส่
แล้วก็ฆ่าตัวตายใช่ไหม
หอก
โอเค ใส่เก็บกล่อง
ใส่ เก็บกล่อง
อืม เหลืออันสุดท้ายพอดีเลย
เก็บเนาะ
เก็บของก่อน อย่าเพิ่งเก็บกล่องนะ ใส่เกาะ เก็บกล่อง
ไหนก็ได้
ไม่รู้ว่าเกาะเจ็ดชั้นไหวไหม
ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวทำต่อก็ได้ทำต่อได้
ทำอีก เดี๋ยวใส่นัก เดี๋ยวไปอีกเมืองนึง
เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวถ้าเจอทุบใหม่อีกรอบหนึ่ง เนาะ เจอที่ไหนทำที่นั่น
ก็จะ
ลองดูให้หมากัดไหม
ลองดู ลองดูหมานักกล้ามก่อนไหม เบาๆ
ฮะ
ไป ลองไปแทง
มันแรงนะ
ไป ลองดู
มันแรงก็ซอมบี้นะ
ไปแรง อย่าไปกลัว
เออก็ได้ก็ได้
โดดเข้าไป แทงเลย
เต็ม ศูนย์ damage
เลือดไม่ลดเลยเหรอ
ศูนย์ damage สบายมากครับ
ถ้าหมานั้นทั้งฝูงอะ
เติมไว้ให้ต่อย ศูนย์ damage เดิม
พูดเล่นน่ะ
ยังก่อนศูนย์ damage อีกแล้ว โอ้ว่าไงเลือดเจ้าศูนย์ damage
ยิงทิ้งหมดเลย มันต้องหาอะไรที่มัน โอ้โห แค่นี้ผ่าเลยเหรอ เจ็ดชั้น เกาะเจ็ดชั้นเอาอยู่เลยเหรอ
โดน โดนบาผ่าทุบไม่แตก ตอนนี้คืออยากรู้ว่าถ้าโดนฟ้าผ่าจะตายไหม จอแล้ว
ตัวระเบิดลูกอยากลองไหม
จากนะแต่
มันมีสองตัวนะ
ตัวเดียวพอ เดี๋ยวไม่หาย
มันจะวิ่งเข้าใส่สองตัวดิ
บอกให้มันระเบิดสิ ไม่สน
ระเบิดเอาอยู่เหรอ
ปุ่ม
ระเบิดลูกก็ไม่ตายเหรอ
อ่า รอด
infinity เลยเหรอ
ใส่หมวกไฟแล้วใส่เกราะซ้ำ
ไม่รู้ว่าใส่หมวกไฟ
ลองดูดิ
ไม่รู้ว่าใส่หมวกไฟแล้วใส่หมวกเกราะด้วยได้ไหม
สเตอร์รี่เท้า
นี่ขนาดยังไม่รวมหัวไหล่นะแค่เกาะอกเจ็ดเองนะ
สเตอร์ สเตอร์รี่เท้าใช่ปะ
ไม่แน่ใจ
ใช่ใช่ใช่บาง
ที เอ็น ที ก็ลองแล้ว แล้วถ้าเป็นแบบเนี้ย
อ่าลองดูดิ
ระเบิดตัวเอง
ยืนนี่ เป้า
บึ้ม
ตุย
ระเบิดตัวเองตายนะจ๊ะโอเค ระเบิดตัวเองยังตายอยู่
ตุยเย่ ตุย
เจ็ดอันระเบิดตัวเองตายอยู่
แต่ว่าถ้าไประเบิดไอ้นะสองตัวรอดเนาะงั้นเดี๋ยวเดินเดินเข้าไปเก็บของเลยนะ
เดี๋ยวดิเทสดูก่อน
เออ
ลูกจะเดินฝ่าไปเลยเหรอ
อืมเทสดูก่อนแล้วกัน
เทสดูก่อนว่ายังทำงานอยู่ไหม
อืม
โอเคยังทำงานอยู่
อืม เกาะหลัก เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เอาปืนเรากลับมาแล้วเอาปืนเราไปอยู่ที่ช่องขบวน หาตั้งนาน เก็บของเยอะเกิน ระเบิด
ลูกกลัวระเบิดนี้ก็เคยระเบิดแล้วไม่เหรอ บึ้มอ้าวครั้งนี้ตาย เสียงแล้วไง งามแล้วไง
น่าจะเกาะแตกแล้วแหละพ่อแต่ว่าน่าจะเกาะแตก พ่อแต่ว่าเกาะแตกละ เกาะแห่งดีตี้
ลูกรีบเก็บกล่องแล้วก็
เกาะดีตี้จะแตกแล้วพ่อสวยละเกาะจะแตก
ลูกเก็บเก็บกล่องไม่ไม่ไม่ออกไปข้างนอกรอเลย ลูกโดนระเบิดแล้วยังตายอยู่ถอยออกไป
ถอย
ในเมืองมันอาจจะระเบิดประชันชิดเกินไป
ป๊าป๊า ก็ดู นี่แหละคือพลัง เลือดลดแล้วตายแล้วตาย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 เลือดลดเลือดลดแล้วเลือดลดเลือดลดจะถูก คุณร้อน ขอลบค้างแทนหน่อยร้อน ร้อน
นั่นไงมาพอดี
ไปเก็บเกาะก่อนเกาะเกาะชั้นที่ห้า เพราะว่าเกาะจะพังปะ
ไม่พัง ลูกอยากรู้ใช่ไหมพอเปิดดูเกาะ
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไม่แตกเหรอ เจ็ด
เจ็ด
ไม่แตกนี่
ไม่แตก
งั้นงั้น
สามสิบสิบชั้นพอไหม
น่าจะพอ
ของพ่อใช้ห้าชั้นเนาะของลูกสิบชั้น เพราะว่ามันน่าจะเกิดจากหัวมากกว่า คือตัวยิงอ่ะตัวตีอ่ะ
มันตีไม่เข้า
ใช่ทำอะไรลูกไม่ได้แต่ตัวยิงอ่ะทำได้
มันจะกลายเป็นหมวกจอถ้าเก็บกล่องนะเก็บตัวก่อน
อืม
เซต reset มาอีกรอบหนึ่ง ยืดบ้าอะไรเนี่ย
กลัวกดออกมากเลย
กดผิดกดออก
กดออกนี่ห้าเลยนะ
เออทำมาอีกรอบหนึ่ง ใส่กอก่อนใส่กอก่อน
เกือบ
โชคดีแค่เตือนทันอะ
เกิดอะไร
ใส่เกราะก่อนนะ
ครับผม
อย่าเปิดเป๋า เราจะเดินเข้าไปกันนะ
เดินไปแบบชิวๆอย่างนี้เลยนะ
อ่ะก็ลองเดินตามเข้ามาสิ เดินเข้ามาเลยไม่ต้องกลัว แต่ถ้าแต่ถ้าเลือดเราหมดล่ะ
เลือดไม่ลดเลยดู
เอียง
โอ้โห
หาป่าฐานหาป่าฐาน
อ้าว ฮัลโหล ว่าไงครับ
เออไม่ใช่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้าของบ้านตีแรงจัง เดินพ่อไปรถเลยนะ
ไม่ลด ห้าชั้นก็ไม่ลดละ
อืม
เกะกะครับ ขวางทาง แป๊บนึงนะครับ ขอ
พ่อ
ขออนุญาตนะครับ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตเดินหา Molotov ก่อน ชั้นสองลูก
เออใช่
ลูก โยน Molotov อัดเลย Molotov Molotov
เนี่ยแหละ เอาเนี่ยแหละเขียน <laughs> เดี๋ยวก็ขึ้นเรื่อย
เรียบร้อยตายเรียบ
ไม่ไหวก็มีโวลทอปอีกนะ เธอจะขนาดนี้เหรอ เวียง
Molotov เป็นไงบ้างครับ
ไม่สะทกสะท้านเลย
แปลลูกซองมายิงไหม
อืมเราไปเอาลูกตองเด็กก็ อืม ดักฟัน ดักฟันตีกันเองเลย ใช่ปะชุบ
กลายเป็นหมวกเกราะ
<laughs>
ผสมไฟ
เดี๋ยวแข็งแกร่งแล้วก็อันนี้ด้วยนะ
แต่ว่ามันมีแค่ชั้นเดียวเองมันจะกันกระสุนได้ยังอะ
อย่าง แน่เลย แต่มันก็หาไม่แน่ไม่แน่
โอ้
เออ เพื่อนเราจ้ะ อืม
ไม่เจ็บเลยเหรอ
ว่าไงวะพวก หันหลังก็มา
ใช้มีดฆ่าให้หมดเลย
ยิงเลย
อู้ข้างหลังยิงโดนพ่อ เอาละ
อ้าเจ็บ
เจ็บแล้วเหรอ
เอาละเอาละเอาละเจ็บละเอาละเอาละ เอาเรื่องละเอาเรื่องละเลือดส้มละ เอาเรื่องละ เด็กนี่เอาเรื่องละ
อ๋อคือเยอะไปก็
เยอะไปก็เท่านั้น น้อยได้เยอะไม่ได้
คือ หมวกเกราะไม่พอใช่ไหม
หมวกเกาะไม่พอเออ
พ่ออยู่ตรงนี้
แล้วไง
อ่ะ
ตัว
วิ่งล่อข้างนอก
เต็มเต็มโตแต่เลือดเลือดเกือบหมดนะพ่อ
โดนไหม โดนแต่เลือดเกือบหมด
ไม่ได้เกือบหมดหรอกโตแต่รอดนะก็ดู
บอสลอยมาแล้วกระสุน
เอาเสร็จบอสนายต้องตายละ ไปสู้บอย
ลูกโดนบอสตีจะเป็นไรไหม
ยังตาย
เลือดลดไหม
ยัง
เลือดลดไหม
จะไม่อยากตาย
เลือดลดไหม
จริงก่อนจริงก่อนยัง
เลือดลดมันเลือดไม่ลดเลยเหรอ
ยังไม่ ยังไม่ตียังไม่ตี
บอสบอสตีพี่แตมเยอะแล้ว
ตีตี
เลือดไม่ลดเลยเหรอ
ฮะ ไม่ลดนะ
โหบอสน่าสงสารนะ
เออเห็นแต่แดงๆวอนน่าสงสารจังเลย บาอะแตะแตะแตะอ่ะไม่เป็นไรนี่จะแตะก้อนหินก้อนนี้ไม่เห็นเป็นไรเลย
โอ้โห
เก่งเกิน ยังไม่ตายเหรอ
ล้ม โอ้โห ดู ดูหนึ่งหนึ่งกับบอส
ถ้าเราตกน้ำไหม
ตายยัง
ตายหลับได้ ปิด
เดี๋ยวคนบอกว่าเราไม่เคยเอาเทล่ามาเผา ยัดเลยลูก
จะเบิกเต็ม
บลึม
เบิกเต็ม
เต็ม
เพราะแต่แต่ลืมทาครีมเพื่อแตกตอมเลย ว่าแต่อยากเราตกน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งตกน้ำพี่ดำสอบถามหน่อย รู้สึกยังไงบ้างการได้เป็นอมตะ
อารู้สึกแบบว่าจากชอบบิน คืออยากจะเป็นไอรอนแมนแล้วบินได้แต่แต่ถ้าผมสามารถบินได้ผมจะบินขึ้นไปบนท้องฟ้าเลยแล้วก็โดดลงทุ่มใส่บอสแล้วผมครั้งนี้ผมจะไปก่อนนะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ความมันก็จะได้บังเกิด
แต่แต่ละแต่ละแต่แต่ละแต่ละแต่